ครับเจอกับบ่าวตุ๊ก Channel เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเล็กๆที่ชอบไก่ชนนะครับมาดูเจ้าเขียวหล่อครับเจ้าเขียวปักหักครับ
เอออร่อยตุ๊ก
สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วแซ่บปะมะขามนะหรือน้ำจิ้มวะ
จิ้มก็อร่อยมะขามก็อร่อย
นะน้ำจิ้มก็อร่อยนะขามมาครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ซุ้มตอนนี้มาเยี่ยมซุ้มอยู่ที่ซุ้มลุงโลดนะครับ ลุงโลดสายชนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเล่นมายากลให้ดูครับเจ้าเขียวรอดูเลยพับคอให้ดูหน่อยลูกนี่ครับปากไวแข้งไวครับยกหนึ่งบินเป็นร้อย
นางเองนายบี
ยกหนึ่งบินเป็นร้อยครับ ไม่ต้องแสดงมายากลพับคอให้ดูครับแหมตัวนี้ผสมกับลูกนครหลวงแล้วนะครับตัวนี้ลูกได้ชุดหนึ่งเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอาน่าจะฟักออกพอดีครับเดี๋ยวถ่ายรูปลูกให้ดูนะครับ ว่าลูกเขาจะสวยไหมผสมกับลูกนครหลวงคฤหาสน์ปอเช่ครับนำเข้าจากชัยยันฟาร์มครับบรรยากาศที่สมกับคุณพลทั้งหมดนะครับความหล่อครับตัวนี้ถือว่าบินสุดๆอีกตัวหนึ่งครับแต่ให้ดูการแสดงไม่ได้ครับสีเขียวช่วงนี้ไม่ตีก็มีกินครับบรรยากาศยามเย็น
อะไรเอาลงกันนั่นน่ะ
นี่พับคอ
มีพระเอกยัง
นะครับนี่คนเลี้ยงครับคนเลี้ยงครับเสี่ยแจ็คลูกพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับครับ
ฟิวไปทำงาน
ฝากกดติดตามช่อง The Tuk Channel บ่าวตุ๊ก Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้มีไปสู้ครับ